คิดจะเติมเกมก็ถึงบริการเติมเกม CookieLand Shop ราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย ถูกกว่าเติมเองสูงสุด 21%เติมได้ทั้ง iOS และ Android เติมสนุกเติมไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop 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 ส่วนใครที่คิดกำลังเติมเกม eFootball ขอแนะนำบริการเติมเกม CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะ
สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อนเกษียณ วันนี้ผมก็มีแผนดีๆมานำเสนออีกแล้วนะ ก็จะมาในสไตล์ long ball counter โค้ชของซิโมเน่อินซากี้นะ นี่โค้ชใหม่ล่าสุดเลย boost 2ดาว ก็จะมาในรูปแบบ 3-2-3-2 นะ นี่ฮะ รูปแบบก็ประมาณนี้เลย โอเค เราก็มาจับแผนกันเลย ขั้นแรกเราต้องมีโค้ชสไตล์ long ball counter นะ ในที่นี้ผมมีอยู่ 2 คนนั่นคือแฟรงค์ไลกัดแล้วก็ซิโมเน่อินซากี้นะ นี่ฮะ แต่วันนี้ก็จะมาใช้โค้ชซิโมเน่อินซากี้นะ ที่จะเด่นไปในทางเรื่องของเกมรับนะ แล้วโต้กลับอย่างนะ แน่นอนนะใช้จังหวะไม่มาก โค้ชซิโมเน่อินซากี้ก็จะมาด้วย2 boost นะ boost speed แล้วก็ finishing การจบสกอร์ โอเค แล้วก็เปลี่ยนเป็นสไตล์ long ball counter และพอเปลี่ยนเสร็จแล้วนะ เราก็ไปหา base team setting นะ base team setting ที่ผมจะแนะนำนั่นก็คือ ของบังคลาเทศนะที่ผมใช้อยู่ประจำปึ๊บเนี่ยก็เข้ามาในเอเชียแล้วก็นี่เลย ทีมชาติแล้วก็หาบังกลาเทศเลยง่ายๆ พอได้ตามนี้แล้วนะ ถ้าเราไปใช้แผน default แผน default บังกลาเทศมันอัปเดตแล้วนะ มันจะไม่ใช่หลัง 5 แล้ว นี่ฮะมันจะเป็นหลัง 4 แต่จะไปเน้นที่กองกลางมากขึ้นโดยส่วนตัวขอแนะนำแผนนี้ 5-2-1-2 นี่มันก็จะออกมาเป็นรูปแบบนี้นะ พอได้เป็นแบบนี้แล้วเราก็จัดตำแหน่งกันนิดนึงนะ เอากลางรับนี่ลงมาเลยติดช่องว่างประมาณนี้เลยให้ติดกับเซนเตอร์ 3 ตัว แล้วก็เอากลางลุกลงมานิดนึง นี่ประมาณนี้ แล้วก็ปีกทั้งสองข้างนะ เอาไว้ใช้ตอนเกมโต้กลับ แล้วก็ขึ้นนิดนึง นี่ประมาณนี้เลยปึ๊บ มันก็จะได้ประมาณนี้นะ แล้วในส่วนของกองหน้าก็ขึ้นสูงเลย นี่ประมาณนี้ พอได้แบบนี้เราจะไม่แล้วก็เปลี่ยนตำแหน่ง ตัวนี้ก็เป็นปีกซ้ายแล้วก็ปีกขวาอเล็กซานเดอร์อาโน ก็จะได้มาประมาณนี้นะ นี่ก็เปลี่ยนทั้งสองข้างเลย แล้ว กลางรับนี่ต้องเป็นกลางรับนะ ไม่เอา CM นะ เปิดก็ให้โอเค ทั้งสองตัว ต้องเป็นกลางรับ ส่วนกลางรุกก็เหมือนเดิม นี่กองหน้าก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมาก โอเค หลังจากที่ ได้ตำแหน่งแบบนี้แล้ว เราก็จะมา จัดตำแหน่งกันเริ่มจากผู้รักษาประตูก็ แล้วแต่ความชอบเลยนะ จะชอบเป็นสไตล์ attacking หรือว่า defense แต่ว่าขอให้เน้น ลูกการเปิดไกลนะ นี่นอยเออร์นะ เล่นสั้นบอลยาวก็ได้หมด แล้วก็ skill พวกเตะบอลอะไรนี้มาครบหมดเลยนะ ผมจึงเรียกใช้นะถ้าใครได้ใกล้เคียงแบบนี้ก็ จะดีมากเลย ส่วนต่อมาก็เซนเตอร์นะ ในที่นี้ 3 ตัวนี้ก็จะใช้ Destroyer 2 คน คนแรกก็โทนี่ดำ แล้วก็ตรงกลางนี่ก็ เป็น Build Up นะ จะใช้ใครก็ได้ นี่แต่ขอให้เป็นสไตล์ Build Up แล้วอีกหนึ่งคนนะ คนที่ 3 นับจาก ซ้ายไปขวา ผมเรียกเป็น โรนันอาราโฮนะ นี่ สไตล์ The Destroyer ก็นับจากซ้ายไปขวา ก็ Destroyer Build Up แล้วก็ Destroyer นะ ใช้ Destroyer 2 คนแล้วก็ Build Up อยู่ตรงกลาง นี่ก็จัดให้ได้ประมาณนี้นะ ในส่วนของ ปีกทั้งสองข้าง ปีกทั้งสองข้างนี่ถ้าใครชอบเกมรุกหน่อยก็ใส่คารุมิโตมะมาก็ได้นะ นี่ไปดู stat กัน คารุมิโตมะก็ speed ดีนะเกมรุกดีแต่ว่าเกมรับนะ ก็หน้าแดงแป๊ดเลยนะ ถ้าใครชอบเกมรับจ๋าๆเลยก็ใส่ แบ็คธรรมชาติลงมาเลย ที่เล่นสามารถเล่นตำแหน่งนี้ได้นะ อย่างเช่นโรเบสันตัวนี้นะ ก็คลิกเข้าไปดู stat ก็เป็นสไตล์ attacking fullback นะ ก็ไปดูในเรื่องของเกมรับนี่ก็ พอได้ในระดับหนึ่งนะ แล้วก็มี speed อยู่พอสมควรใช้ในการโต้กลับ ส่วนฝั่งขวานี่ก็แล้วแต่ความชอบเลยจะใช้ใครก็ได้ หรือว่า ใครมีคนที่เล่นตำแหน่งนี้ได้ก็มาใส่ได้เลย นี่อย่างเช่นตัวนี้นะเพิ่งเปิดได้ ก็อัพตำแหน่งเอาก็เล่นได้เหมือนกันนะ มันจะโต้กลับดีหน่อยนิดนึงนะ ขึ้นลงเร็วแต่ว่าเกมรับนี่ไม่เอาเลยนะ ถ้าใครห่วงเรื่องเกมรับก็ใครเปิดได้คายวอลเกอร์ร่างปัจจุบันร่างใหม่นะ ก็เอามาใส่ได้เลย โอเคหาก่อน นี่ฮะ ก็ได้ละคายวอลเกอร์ มันก็จะช่วยเกมรับได้ดีมากเลยนะ แต่ว่าเกมรุกก็ต้อง นะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ สไตล์โค้ช long ball counter ของ ซิโมเน่อิซากินะ ก็จะเน้นที่เกมรับเป็นหลัก นี่ ถ้าจะได้ประมาณนี้แล้วนะ ในส่วนของกลางรับขอให้ใส่เป็น แอคคาแมนหนึ่งคนนะ นี่แอคคาแมน ตัวนี้ก็แจกฟรีนะ โรดี้ เดี๋ยวขอดู stat เกมรับนี่ไง นี่ถือว่าเอาเรื่องนะ ในตำแหน่งแอคคาแมน และอีกหนึ่งกลางรับนะ จะใส่เป็น box to box ก็ได้นะ อย่างเช่นกองเต้ร่างนี้นะ ถ้าใครมีก็มาใช้ได้ แต่ว่าปัญหาของมันคือว่า เวลาเล่นเกมโต้กลับแล้วอะ มันจะขึ้นสุดเกินไปนะ แล้วโดนเขาโต้สวนมาเนี่ย มันจะเหลือแค่แอคคาแมนคนเดียว เกมเราก็อาจจะมี หลุมๆรวมๆนิดนึงนะ ถ้าใครจะเอาให้แน่นเลยก็แนะนำฮะ โอชิเชสเตอร์ที่มีเกมรับที่ดีหน่อย อย่างเช่นเนี้ยโจชูคิมิกร่างนี้นะ นี่ เกมรับนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะ ถ้าใครมีก็มาใช้ ส่วนในส่วนของกลางรุกตัวนี้นะ ก็ ขอเป็น Creative Playmaker แล้วก็มี การจ่ายบอลที่ดีนะ สามารถแทงทะลุช่องได้ ก็มี 2 ตัวนะลีโอเนลเมสซี่แล้วก็เวดดี้ชเนเดอร์ ที่ผมชอบใช้ แต่ส่วนตัวชอบเอา ลีโอเนลเมสซี่มาใช้ก่อนนะ ต่อมาตำแหน่งสำคัญในส่วนของกองหน้า จะใช้เป็นสไตล์ goal poacher อย่างดาวิดบิยาก็ได้นะ ถ้าใครชอบ1-2หรือว่าเราชอบเล่นบอลยาวใช่ไหมเปิดจากประตูมา บิยามันพักบอลไม่ได้ก็ต้องหากองหน้าที่เป็น target man นี่อย่างเช่น นี่คนนี้เลย กุสตาฟเนลสันนะ เนลสันหรือเนลสันก็ได้อะ target man ก็เป็นคนที่สูง 197 นะ ก็พักบอลอะไรได้นะ แต่ส่วนตัวผมนะชอบใช้ กองหน้าร่างเล็กนะ เวลาทำ1-2แล้วมัน วิ่งหาช่องดีกว่านะ ประมาณนี้ และอีกหนึ่งตำแหน่งสำคัญก็หากองหน้า คล้ายๆสไตล์นี่ฮะ ดัสโกอัลทาร่าร่างนี้ก็ได้นะ ถ้าใครมีก็มาใช้ก็ เน้นไปที่เรื่อง speed speed ต้น speed ปลาย แล้วก็มี skill spinning การเลี้ยงบอลที่ดีมี kick power ที่ดีนะ นี่ประมาณนี้เลยผมก็เรียกใช้บริการ ดัสโกอัลทาร่านี่ประมาณนี้เลย ผมก็ จัดเซตได้ ประมาณนี้แล้วนะใช่ไหม ต่อมาก็เรื่องของแท็กติก attack ที่หนึ่งนี่ขอแนะนำให้เป็นการรักษาตำแหน่งนะ ของกองหน้าทั้งสองตัว ที่เราจะใช้นั่นคือ อัลทาร่าแล้วก็ดาบิปิยา ก็เรียก2ตัวนี้เลย ปึ๊บเข้าให้นี่ แล้วในส่วนของ defense ที่1กับ defense ที่2ก็ให้ มาช่วยเกมรับนะนั่นคือ คลายวอลเกอร์แล้วก็ โรเบนสัน2ตัวนี้ ถ้าลงมาปุ๊บมันก็จะเป็นหลัง5นะมันก็เสริมให้เกม แน่นขึ้นอีกนะลุกได้รับได้นี่ประมาณนี้เลย นี่พอได้แบบนี้แล้วก็แท็กติกต่างๆก็ ตั้งกำดักล้ำหน้านะ ถ้าใครไม่ตั้งก็พูดตรงๆเลยมันก็ ออกจะรั่วนิดนึงนะ ถ้าเราจะไปใส่ลูก pressing อะไรนี่ก็ลำบาก แล้วก็การเรื่องเตะมุมก็ตามสบายเลย ชอบแบบไหนก็จัดแบบนั้น ได้เลยโอเคฮะในส่วนต่อมาก็จะเป็น ภาคปฏิบัติแล้วก็วิธีการเขาทำวิธีเล่นเกมรับให้ดูนะก็ใช้เซตประมาณนี้เลย เนี่ย ก็ความฟิตก็ถือว่าใช้ได้ และดูทีมเขานะก็นะพอสู้กันได้อยู่นะบูธ2ทั้งทีมนะ แหมใจจริงก็อยากมีแบบนี้อยู่บ้างนะ แต่เราก็สู้แน่นอนไปลุยกันเลยดีกว่า โอเคให้ก่อนเริ่มเกมให้กดตั้งค่า defense นะ2ขีดสีฟ้าแบบนี้เลยนะ แล้วก็ ใช้ match up เป็นหลักนะ ส่วนในการโต้กลับนี่ของสไตล์ โค้ชซิโมเน่อินซากินะ สังเกตนะตัวนักเตะนี่จะวิ่งขึ้นหน้าอะไรนะ จะไม่เหมือนสไตล์รับ2ขีดเหมือน โค้ชคนอื่นทั่วไปนะนี่ ปึ๊บสังเกตนะเห็นไหมวิ่งเติมไปแล้วอัลทาร่าวิ่งสวย จังหวะนี้ต้องยิงแล้ว น่าเสียดายห้าข้ามขาน ก็การเข้าทำก็ประมาณนี้เลย ก็พยายามทำที่ 1-2 แทงช่องหรือว่า ปาด touch back เข้ามาให้ tap in เข้านะ ในส่วนของเกมรับก็ back up เลย กด back up ดักบอลนะ ปึ๊บกดง่ายหน่อย ถ้าเราไปไม่ได้ก็ส่งขึ้นหลังแล้วก็เปิดขึ้นหน้ามา ถ้ามีกองหน้า target man ก็จะเก็บบอลง่ายหน่อย นี่ประมาณนี้เลย บอลอยู่ที่ W ยา ดัสโก ดาวิดบิยาได้บอลมาป่า touch back ลูกนี้เกือบได้ลุ้นนะ ก็มุงชงมาบอลอยู่ที่ โรบินสันแทงเข้ากลางมา เจตัดได้ และเป็นเกมโต้กลับ นี่ฮะใช้ back up ดักบอลนิ่มๆเลย ไม่ต้องไป คิดอะไรมากนะ สวยนี่ไงวิ่งทำช่องแล้วแมสซี่เข้ากลางปาดเข้ามา touch back เรียบร้อย นี่ ก็ถือว่าเอาเรื่องนะแต่ว่า ถ้าเราไปปรับเล่นแบบธรรมดามันหลังมันจะ ลอยสูงนิดนึงนะถ้าให้แนะนำก็ เกมรับ2ขีดเลยหลังแน่นๆนี่ประมาณนี้ มันก็จะเล่นง่ายหน่อยนะแต่ว่าเกมมันจะช้าอยู่ จังหวะหนึ่งแล้วกันนะถ้าให้เทียบกับโค้ชพวก แฟรงค์ไลกาดอะไรพวกนี้นะ นี่ฮะพยายามทำที่1-2ไปเรื่อย พอถึงเรื่องเก็บรับก็ไม่อัพเลย ดักบอลไปซ้ายไปขวานี่ดักง่ายนะ พอเป็นโค้ชซีมันนี่ก็ดักง่ายกว่า โค้ชฟังไลกาดโค้ชฟังไลกาดนี่ดักยากนะ แต่ว่าเกมลุกดี เวิร์กก็ให้ จะไปซ้ายไปขวาฮะพยายามดักบอลไว้นี่ประมาณนี้ ไปไม่ได้ก็ส่งขึ้นหลังเตะทิ้งขึ้นมา แล้วก็เก็บบอลโต้กลับ สวยนี่แทงแบบนี้เลยเอาทาร่าเท้าซ้ายขอเน้นๆนะเรียบร้อย นี่ฮะ ก็หากล้องหน้าสไตล์แบบเอาทาร่านะถ้าหาได้จะดีมากเลยนะ นี่ยิงก็คมนะ speed ก็เร็วนี่ถือว่าคุ้มนะตัวนี้นะใครเปิดได้ก็เอามาใช้นะอย่าเพิ่งไปย่อยกัน โอเคดักบอลสวยบอลอยู่ที่เรียเมสซี่ นี่ก็พยายามทำที่1-2นะ แทงมาลูกนี้แม่เจลุมอยู่ฮะ ไปไม่ได้ ตบมาลูสั้นแทงเข้ากลางมา ให้เอาทาร่าแหมจะยิงลูกนี้ไม่ได้ฮะเจอสกัดก่อนแล้วเล่นเกมรับ นี่ในส่วนของเกมรับก็กด back up เลย พยายามดักบอลนะ ผมไม่แนะนำให้กด dash เข้านะถ้ากดนี่เจ๊งแน่นอน
There will be 1 minute added time.
โอเค ปาดเข้ากลางมาแหมไม่ได้ โอเคดักบอลสวย พยายามทำที่1-2กับอัลทาร่านะ ปาดมาลูกนี้เกือบเลย tap in ถ้าได้ tap มีโอกาสเข้าสูงเลยนะโอเคก็หมดเวลาครึ่งแรกนะทีมเรายังนำอยู่นะ2-0โอเคก็ มาดูครึ่งที่2กัน ก็พยายามเล่นเหมือนเดิมนะไปเรื่อยนะ สไตล์ long ball counter นะนี่ โอเคดักบอลนะหลังแน่นนะเจาะยาก ก็พยายาม แทง1-2แทงไม่ได้ก็ปาดออกข้างมา นี่ประมาณนี้ถ้ามีช่องก็แทง แหมเกือบเลยลุ้นนะ พอเล่นเกมรับก็กด back up เลย กด back up ดักบอล ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไปซ้ายขวาโอเคดักได้นะ นี่พอถึงเวลาเกมโต้กลับ แหม เขาเริ่ม pressing แล้ว ปึ๊บปึ๊บดักเท้าซ้ายเท้าขวา ไปทางไหนนี่ประมาณนี้เลยแย่งบอลง่ายมากเลยนะ ปิดซ้ายปิดขวา โอเคสวย ถ้ามันจนตัวจริงๆก็เตะทิ้ง
The attendance for this match was 71,550.
ขึ้นมาได้นะ แล้วก็ตอนนี้เราก็นำอยู่แล้ว แทงมาโอเคได้ลุ้นอยู่ แหมเบียดไม่ได้ขอยัดเลยแหมติดเซฟ ถ้าลูกนี้ speed ดีๆหน่อยก็จะไปทางเสาสองนะ แต่มันไป ไม่ได้
Substitution in progress.
เจอเบียดมาขนาดนั้น โอเคฮะได้เวลาลูกเตะมุมขอเอาเท้าซ้ายหน่อย โอเค เลโอเนลเมสซี่จะเปิดลูกนี้ ขอหาเหลี่ยมดีๆหน่อย โชว์เขาให้ฮะ ปึ๊บ เกือบได้ลุ้น และเป็นเกมโต้กลับโอเคดักบอลได้ฮะว่าอยู่ที่ตอเลสยิงนี้ติดบล็อก ได้เปิดลูกตีมุมอีกฮะ โอเค ก็เท้าซ้ายเหมือนเดิม เดี๋ยวตอนนี้ขอเปลี่ยนตัวนิดนึงนะ ปึ๊บปึ๊บโอเคตอเลสลงมาก็ต้องนี่เปลี่ยนตำแหน่งประมาณนี้เลย ให้ตอเลสรักษาตำแหน่งนะไม่งั้นมันวิ่งมั่วหมดนะ ไม่ได้ลืมอีกคนหนึ่ง แหมนำทั้ง2-0แล้ว ขอเอาคลายวอลเกอร์ลงมานะ ปึ๊บแล้วก็ไปตั้งแท็กติก ให้คลายวอลเกอร์มาช่วยเกมรับนี่ เปิดผู้ให้ แบบนี้นะ นี่ถ้าเราไม่ตั้งค่านี่มันก็เขาก็จะเจาะตรงนั้นเลยมันก็จะลำบาก โอเคเดี๋ยวขอข้ามช็อตนี้ก่อนโอเคโอมไม่ต้องละมาละ ขอเอาเท้า ซ้ายมาเปิดหน่อย
Substitutions taking place.
เท้าซ้ายเท้าซ้ายลีโอเนลเมสซี่ไม่อยู่แล้วโอเคอยู่ โอเค ขอเปิดลูกนี้หน่อย ได้ลุ้นอยู่ เตะทิ้งขึ้นมา วันนี้เวดดี้ชไนเดอร์ แม่ และเป็นเกมโต้กลับ ดักบอลนะลูดิเกอร์ ดักเท้าซ้ายเท้าขวา โหโชคดีแค่รับหน้าไป ไม่งั้นก็ได้เสียวอยู่ นี่ต้อง เปิดกันแต่
Substitution for Barcelona,
เปิดกำดักรับหน้าด้วยนะเวลาตั้งค่าถ้าไม่ตั้งค่าเนี่ยลูก
number 8, Gerrard.
นี้เรียบร้อยแล้วนะ
Coming on the field is
มันจะไม่เช็ครับหน้าให้เท่าไหร่
number 21, Pirlo.
โอเค ก็พยายามจะดักบอลอยู่ บอลอยู่ที่ โรนัลด์อาราโฮ สวย แหม ตอนนี้ก็ต้องเล่นเกมรับเต็มตัวก็เต็มตัวอยู่แล้วนะ ถ้ามีโอกาสก็ค่อยโต้ แทงตรงนี้สวยฮะแหมดาวิบิยา speed ช้านิดนึงนะ น่าเสียดายมันก็จะเข้านาทีที่70แล้ว77มันก็ speed ลดนิดนึงนะ แหมลูกนี้ มือเร็วไปหน่อยดาวิบิยามันถูกกระแทกนะ โอเคเก็บได้อยู่ มันอยู่ที่ตอเรสแทงมาลูกนี้ล้ำหน้าเฉยฮะน่าเสียดาย
Substitution for Barcelona,
แหมถ้าลูกนี้ไม่ล้ำหน้าก็
number 22,
ยังมีโอกาสพอได้ลุ้นอยู่
Kaká. Number 18,
โอเคโอ้ยเขาเปลี่ยนพาโลเนวิกลงมาแล้ว
Jordi Alba. Number 2, Belletti.
โอ เคดักบอลโรโตคาร์ลอสเปิดมาลูกนี้
Coming on the field, Nedved. Number 6,
โอ้ทิ้งไม่ได้
Roberto Carlos.
ถ้าเจอพวกตระกูลปวก
Number 13,
เปิดหมงไม่ต้องกลัวเลยนะหลังสามเอาอยู่แน่นอน
Cafu.
แทงมาลูกนี้สวยฮะดาวิบิยา มันก็จะไม่มีคนเติมนิดหนึ่งนะ นี่ ก็พยายามจ่ายบอลแม่นนิดนึง มันอยู่ที่ดาวิบิยาแหมไม่ได้ลุ้นเลย แล้วก็ต้องเล่นเป็น เกม โต้กลับแล้ว โอเคดักบอลได้สวย
Four added minutes has been indicated.
พยายามทำที่1-2ไว้ฮะ แหม คายวอลเกอร์นี่เอาอยู่แล้วนะ เจอกับเอเดนาซายกมาลูกนี้มองทิ้งมาได้ สวยฮะ แล้วก็หมดเวลาไปนะสรุปแล้วก็ ทีมเราก็ชนะไปได้นะ2-0 โอเคก็เป็นไงบ้างนะสำหรับสไตล์ long ball counter ของโค้ชซิโมเน่อิซากินะ ก็จะเน้นที่เกมรับเป็นหลักนะ ในส่วนของเกมรุกมันก็อาจจะ ช้าไปหนึ่งจังหวะนะแต่ว่าถ้าเราแทงช่องทะลุช่องได้นะหรือ touch back ได้ จังหวะจบนี่คมแน่นอนนะ แล้วก็อย่างหนึ่งนะในส่วนของเกมรับนี่ ก็ถือว่า ใช้ได้เลยนะใช้ backup แค่อันเดียวก็เอาอยู่แล้วนะ ก็ลองจัดตามเล่นดูนะเผื่อจะเข้ามือ ก็เอาแล้วนะใครที่ ดูคลิปนี้จบแล้วนะก็ฝาก กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ